สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูด ผมบอกกันเลยว่าคลิปต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่สำคัญกับชีวิตผมมากเลยนะฮะ ผมเองเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผมเป็นคนเชียงใหม่นี่แหละ เกิดที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็อยู่เชียงใหม่เนี่ยจนถึงป ห้า และถนนเนี่ยผมโตมาบนถนนเนี่ยชื่อว่าถนนราชวงศ์เมื่อก่อนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นเส้นธุรกิจนะฮะแต่ตอนนี้เองมันเงียบลงไปเยอะ มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าวันนี้ร้านที่เราจะมาและคนที่จะเราจะมาสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกผมบอกพี่มาร้านเพื่อนผมชื่อว่าลูเปอร์นะครับเป็นขายกาแฟขายค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออเอออาสิอาสิโดยผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่บนถนนนี้ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะร้านเนี่ยอยู่ที่ของญาติผมคุณลุงผมเองนะฮะเป็นคนทำธุรกิจนี้เฮ้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบแม่งสุดยอดแล้วอ่ะยี่สิบปีอ่ะไม่ได้มาถนนนี้เลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อผมอ่ะย้ายไปอยู่นอกเมืองแล้วอ่ะเดี๋ยวมามาทางด้านนี้เดี๋ยวพาไปนี่นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะปั่นจักรยานอยู่แถวนี้แหละวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ ก่อสร้างชื่อว่าซินเชียงหลี แล้วก็บ้านผมก็อยู่ถัดไปเลย ถ้าเกิดว่าใครที่โตเชียงใหม่สมัยยุคผมนะต้องรู้จักเชียงใหม่เมืองเด็กกับแม่บ้านเชียงใหม่นะฮะอันนั้นเป็นคุณพ่อคุณแม่ผมมาทำธุรกิจนั้น และตอนนี้เนี่ยนะฮะซินเชียงหลีเนี่ยวัสดุก่อสร้างเนี่ยเขาไม่ทำแล้วล่ะเขาเปลี่ยนชื่อว่า The Warehouse เชียงใหม่นะฮะเป็นโรงแรมเป็นโฮสเทล และเขาก็ทำเป็นเหมือนกับแบบเป็นเขาเรียกอะไรวะ community เออเป็น community นะฮะเนี่ยเดี๋ยวดิ chill มากเข้ามาเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็คอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือเป็น warehouse นะเป็น warehouse โดยที่ว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดเลย เพราะว่าที่ที่คนอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บปูน เก็บท่อเก็บอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แปลงให้เป็นโรงแรม แล้วก็นี่ฮะที่เราจะมานัดน้องคนนี้ไว้นะฮะ ลูเปอร์อ้าวเน่เน่เน่
นะครับ
สวัสดีครับปลื้มสวัสดีครับ โอ้ยนี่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 เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะเป็นทั้งนายแบบถ่ายโฆษณา และที่สำคัญเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของรอยสักนะฮะแล้วมาเชียงใหม่คราวนี้ผมก็เลยมามากับปลื้มเนี่ยแหละเอาปลื้มไปถ่ายกับพวกเรานะฮะไปเที่ยวร้านสักด้วยกัน ไปเที่ยว convention ด้วยกัน แต่ผมมั่นใจแหละสาวๆเนี่ยอยากจะรู้ว่ารอยสักของปลื้มเนี่ยมีอะไรบ้างที่มาที่ไปเป็นยังไง
มีอะไรบ้าง
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะที่ชวนมาไม่ใช่หรอกอยากจะรู้ว่าวิธีการโพสท่าแบบนายแบบหล่อๆอย่างเงี้ยมันโพสกันยังไง ยังไม่สัมภาษณ์นะแต่พี่อยากเป็นนายแบบว่าไงพี่ต้องโพสไงวะเอามุมไหนดีเอามุมไหนดี
อ๋อโอเค จริงๆผมชอบ
เออเออ
การถ่ายรูปแบบแสงธรรมชาติมากผมไม่ค่อยชอบถ่ายในสตูดิโอจัดไฟกัน
อ๋อ อ๋อไม่ชอบเออเออเออแล้วก็แสงธรรมชาตินี้ใช่ไหม
แข็งใช่ เอ่อนี่นี่นี่ตอนนี้แสงเข้านี่พี่ปอนั่งนี่
อ่ะโอ้โห อ๋อตรงนี้เหรออ่ะงั้นจะปื้มปื้มทำให้พี่ดูหน่อยที่ว่าถ่ายแบบว่าต้องทำยังไง
ใช่ พี่ว่ามุมไหนที่พี่ดูดีที่สุดเวลาถ่ายรูป
พี่เหรอเอาจริงพี่ว่าพี่พี่ดีทุกมุม
พี่ชอบโอ้
ไอ้ไอ้ตากล้องโปรดิวเซอร์ผมแม่งหัวเราะ
เห็นด้วย
มึงเห็นด้วยใช่ไหม
ไม่เคยปฏิเสธแม้แต่นิดเดียว
แล้วมึงหัวเราะทำไมวะ
นะจังหวะมุกดีไง
อ๋อจังหวะมุกดีอ่ะโอเคไม่ว่าตอนนี้ถ่ายแบบอยู่เออถ้า
อ่า
คือเราต้องเราต้องทำเหมือนเราไม่ได้โดนถ่ายอยู่
กล้องอยู่ตรงประมาณนี้ อ๋อโอเคโอเค
นะมันจะไม่เก่งไม่เก่งหมด
อืม หน้าอย่างนั้นแหละเขาเรียกโดนถ่ายรูปอยู่
เอาเหรอ
อ่ะโค้ดได้เลยโค้ดได้เลยต้องไงต้องแก้ไง
เดี๋ยวให้หน้าเอียงเข้าไปอย่างนี้โอเค
ไหนสิ
คิดซะว่าเรามองอะไรสักอย่างอยู่ไกลๆคิดถึงบ้านสมัยเมื่อก่อน
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้แล้วกัน
<laughs> feel ไม่ไม่ได้จริงๆว่ะเอ๊ะ วันนี้ท่านั่งการสัมภาษณ์ก็จะออกจะหล่อๆกันหน่อยนะฮะตามมุมต่างๆใช่ไหมครับคุณปลื้มครับ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเคอ่ะก่อนอื่นเลยผมมั่นใจหลายๆคนเห็นหน้าค่าตาคุณมาแล้วแต่อาจจะได้ยังไม่มีโอกาสได้รู้จักว่าปลื้มคือใครนอกจากปลื้มหล่อแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะปลื้มทำอะไรอีกความสามารถของปลื้มมีอะไรบ้างอ่ะปลื้มแนะนำตัวเองเลยครับน้อง
โอเคครับชื่อปลื้มนะครับนนทพัฒน์ชื่อมารินอ่าตอนนี้อายุยี่สิบสามปีครับอ่ายี่สิบสี่ปีครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วปลื้มเป็นนักดนตรีครับ
คุณเป็นนักดนตรีเหรอ
หลักๆแล้วเป็นนักดนตรีคือ
เฮ้ยแล้วคุณเล่นอะไรวะ
เล่นเชลโลครับ
โอ้โหหล่ออะเล่นเชลโล
เล่น
เชลโลนี่คือมันก็คือเหมือนไวโอลินแต่อันใหญ่ถูกป่ะ
ใช่ครับใช่มันคืออันนั้นแหละครับ
<laughs> กูจะโง่มากโอเคอันนั้นทำไมทำไมอันนี้ผมเจาะเรื่องดนตรีนะผมอยากรู้ละเครื่องเล่นดนตรีเนี่ยอ่ะก็ถือว่าเป็นสายคลาสสิกแล้วกันเนาะ
<laughs> ครับดนตรีคลาสสิก
ดนตรีคลาสสิกมีตั้งเยอะหลากหลายแบบทำไมคุณถึงเลือกเชลโลอ่ะ
คือเริ่มแรกสมัยเด็กๆเลยอ่ะคือพ่อปื้มเขาเขารู้ว่าปื้มแบบไม่ชอบเรียนวิชาการ
เออ โอเคโอเค
เขาอยากจะหาความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างให้ปื้มทำก็เริ่มแรกอ่ะตีเทนนิสมาก่อนเลยเพราะว่าพ่อพ่อเป็นโค้ชเทนนิสก่อนด้วย
ครับ อ๋อคุณพ่อคุณเป็นโค้ชเทนนิสอ่ะ
ใช่แล้วก็ก็ตีไปก็แข่งขันอะไรไปสักพักโตมาสักนิดนึงเริ่มเริ่มร้อนเทนนิสมันตีกลางแดด
อ๋อร้อง
ใช่
เออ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 
เราก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าเราขี้เกียจละอะไรเงี้ยเขาแต่เขาก็เหมือนดูออกอะนะว่าเราแบบไม่เอาแล้วว่ะอยากเขาเลยไปหาอย่างอื่นให้ทำพ่อไปไป
อืมอืมอืม เออ
ได้ฟังเชลโลมาจากไหนไม่รู้สักที่หนึ่งแล้วพ่อแบบว่าชอบมากชอบเสียงมากก็เลยให้ผมเล่น
ครับ อืม
เล่นมาตั้งแต่ประมาณสักมหนึ่งอะครับน่าจะ
ไม่แล้วคือพอพ่อมาบอกว่าเอ้ยปลื้มเล่นเชลโลเหอะคุณก็โอเคเลยเหรอทำไมนักคนอื่นเขาอาจจะแบบไปชอบเล่นกีตาร์ตีกลองเล่นเปียโนนั่นนู่นนี่ทำไมทำไมพอพ่อบอกว่าเขาชอบให้เราเล่นเชลโลเราถึงชอบอ่ะ
อย่างแรกคือมันแปลกตอนนั้นอะผมไม่เคยเห็นเชลโลมาก่อนเลยแล้วพอไปเจอเชลโลจริงๆอย่างแรกคือมันใหญ่อะมันมันใหญ่อย่างวะมันจะมันจะเล่นยังไงวะเนี่ยมันมันน่าสนใจตอนนั้นมันน่าสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ชอบเล่นก็ลองเล่นไปเรื่อยๆโอ้โหตอนแรกยากมากการเล่นเล่นทุกอย่างมันยากหมดเลยพี่เล่นเชลโลมันจะเจ็บนิ้วเจ็บอะไรเหมือนเล่นกีตาร์นะสักพักเล่นไปสักสามปีพอเราเริ่มเริ่มเริ่มทำได้
เออเออ เออ อืม
มันเริ่มสนุกละเล่นไปสัก สามสี่ ปีเริ่มไปจอยกับวงออเคสตราวง chamber ก็คือวงเล็กวงใหญ่อะไรเงี้ยครับเล่นกับคนอื่นเฮ้ยเริ่มเริ่มสนุกแล้วอะเริ่มรู้สึกว่าเออว่ะพอดนตรีคลาสสิกมันเป็นดนตรีที่มีพลัง
ครับ อืม
มันเท่มันแบบมันไม่ได้แบบต้องเศร้าหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่
อืม โอเค อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็เดี๋ยวอ๋อ
อ่ะอ่ะ reading in glass นะโอเคอ่ะ cheers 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 อืม
อ๋อ
อร่อยฮะสดชื่นขอบคุณครับอ่ะต่อ
อร่อย มันหอมมันหอม
หอมไอ้ไอ้พีชนี่ใช่ไหม
อันนี้ ใช่
ก็ผมก็เลยหาเมียชื่อพีชนี่แหละเพราะเมียผมหอม <laughs> โอเค
โอเคต่อ
อ่ะต่อตอนนี้มาถึงเรื่องของความชอบของคุณ
มาเรื่องเลย ครับผม
เป็นคนชอบรอยสักตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
จริงๆตั้งแต่มัธยมนะครับคือหนึ่งมัน
อืม
เราเห็นนะครับเราเห็นคนที่มีรอยสักแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นมันดูเป็นคนที่มีอะไรครับมันดูมีความน่าค้นหาครับส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีรอยสักกันแล้วพอมีคนหนึ่งอ่ะมีรอยสักอ่ะเฮ้ยทำไมเขาถึงคิดว่าเขาทำไมเขาถึงคิดจะสักทำไมเขาถึงมีรอยสักอะไรเงี้ย
อืม เออ
แต่ว่า character ของคนสักแต่ละคนน่ะบางคนก็น่าดูโหดบางคนก็ใจดีบางคนก็อะไรเงี้ยปื้มเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนสักไม่ได้เป็นคนโหดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อโอเค
อืม
ก็ก็เหมือนกับเป็นงานศิลปะแล้วก็เป็นน่าค้นหาว่าเอ้ยทำไมเขาถึงชอบอย่างนี้ทำไมเขาถึงสักงูนถึงสักอย่างนี้
ใช่ ใช่ แต่ตอนนั้นแค่รู้สึกว่ามีคนคนมีรอยสักมันดูดีแค่นั้นเอง
โอเค
ใช่
แล้วแล้วรอยสักรอยแรกตอนนั้นสักอะไรฮะ
ตอนนั้นสักตรงขาครับเป็นรูปเสือ
เป็นรูปเสือ
รูปรูปครับรูปหน้าเสือครับใช่
อ๋อเป็นเป็นรูปเสือเลยเหรอ แนวอะไรอ่ะ
อ่าตอนนั้นตั้งใจจะสักเป็น New School เนี่ยแหละครับ
อ่ะโอเค
แต่ว่าไม่ทันได้ลงสีเจ็บมากเลย <laughs> ตอนนั้นยังเด็กมากนะครับอายุประมาณมห้าครับ
เออ เฮ้ยแล้วตอนมห้านั้นแอบที่บ้านสักอะ
แอบครับก็เลยต้องเพราะว่ากางเกงนักเรียนมันสั้นนะครับสมัยก่อนสักได้แค่ตรงนี้
อ๋อก็คือใส่กางเกงนักเรียนถ้าหลบหลบหน่อยไม่เห็นแต่ถ้าจะโชว์หน่อยก็ถกมานิดนึง
ใช่ ก็ถกเข้ามานิดนึงอ่าใช่ใช่
อันน่า <laughs> โอเค
ตอนนั้นอยากลองช่วงนั้น
อยากลองอยากลองแล้วไปตอนนั้นเราเรามีวิธีการในในเรื่องของการเลือกลายยังไงหรือว่าเราไปหาช่างคนไหนอะไรยังไงอะ
ลายแรกเพิ่งสักที่ร้าน โอ ดี Tattoo
อ้าว โอดี
ใช่
ร้านเพชร
ที่ตรงที่ทองหล่อ
ทองหล่อไอ้ตรงเอกมัย
ใช่ ครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ยัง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 อยู่นะจำไม่ได้แล้วไม่ได้ไปแถวนั้นเลยครับ
ยังอยู่ฮะยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ย ทำไมชีวิตของพวกเราเนี่ยนะ เอาจริงผมไม่ได้ตั้งใจนะว่าเขาเนี่ยสักร้านที่เราเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์
อ่าครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแขกรับเชิญของเราแต่ละคนที่น่าสนใจเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยซึ่งร้านสักเนี่ยจริงๆในประเทศเราแม่งเยอะมากเลยนะแต่พวกเราก็จะวนอยู่กับแบบว่าเออโอดีตอนนั้น
อืม ครับ โอดีคือ
ทำไมถึงเลือกโอดี
ด้วยความที่เราไม่รู้อะไรเลยฮะเราแค่รู้สึกว่าร้านเนี้ยดูมันดู professional ไปหมดมันดูสะอาดมันดูแบบเนี่ยเชื่อถือได้เพราะเราไม่รู้อะไรเลยเราดูงานตอนนั้นยังไม่เคยเห็นงานเลยแต่ว่ามีเพื่อนไปไปสักกับเขามาแล้วก็แบบ
เออ เออ
งั้นก็เนี่ยไว้ใจได้ละ
อ่าโอเค
อะไรอย่างเงี้ยรายแรกเราก็อยากปลอดภัยหน่อยก็ไม่ได้สักใหญ่ครับแต่ว่าเลือกร้านเยอะก็ไปลงตรงนี้มา
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็บอกพี่เขาว่าว่าตอนนั้นไปชุดนักเรียนเลยพี่พี่เขาไม่สักให้
เอาเหรอ
เออเขาบอกว่ามันมันดูไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อนผมก็เลยโอเคพี่อีกอาทิตย์หนึงเดี๋ยวผมมาสัก
เออให้กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> เออ
อ่าผมมาวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนละมาสักก็สรุปว่าเจ็บไม่ไหวก็เลยพี่เอาแต่เส้นก่อนแล้วกันนะ
เออ แล้วทุกวันนี้มันเสร็จยัง
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะพี่
ก็อยู่แค่แค่ตรงเส้นอยู่นะ
ไม่ได้ไปอีกเลย
เข้าใจความรู้สึกเลยถ้าวันนั้นเรามีความรู้สึกจุดนี้เราเจ็บอะผมก็มีจุดหนึ่งที่จริงๆมันต้องมีสีอะแต่ทุกวันนี้มันก็ยังไม่มี
เออ ครับ อืม
แล้วก็ไม่ไปเติมด้วยเพราะเราจำได้ว่าแม่งเจ็บชิบหายเลยก็เลยไม่เอาแล้วล่ะนะฮะอ่ะตอนนี้สไตล์ของปลื้มทั้งตัวเนี่ยเราเก็บงานอาร์ตสไตล์ไหน
ใช่ใช่ใช่ โอ s คูล traditional อะครับ
คือชอบตรงนี้มานานแล้วถูกป่ะเริ่มชอบมา
ชอบมาตั้งแต่เริ่มจะคิดจะสักจริงจังอันนี้คืออยากลองพอเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องเราจะต้องทำให้มันสวยแล้วอะต้องตัดสินใจว่าเราจะเอาอะไรไหนเพราะว่าอยากอยากจะให้ทั้งตัวมันเป็นแนวเดียวกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคแล้วคุณก็คืออ่ะคือทุกอย่างมีการ plan ไว้หมดละ
แผนไว้หมดแล้วครับว่าอย่างอย่างแรกก็คือเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาให้เหมือนกันหมดแล้วก็ความตั้งใจแรกคือจริงๆจะจะไว้แค่ในเนี้ย
อืม ไม่มีโผล่มาตรงโค้งตรงแขนเลย
ไม่มีโผล่มาตรงแขนใช่
แล้วยังไงพอตัวก็เต็มก่อนแล้วแล้วก็มาถึงโผล่มาแขน
เริ่มแขนมาเป็นลายพ่อกับแม่ก่อนเลยครับ
อ่ะโอเคจัดมาออกไปมาพอโอสกูลายแรกไอตอนที่เราคิดว่าจะมาตรงตัว
ครับ
ไม่เรามาที่แขนก่อน
โอสคูตั้งแต่ในนี้แล้วครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตั้งแต่ในนี้แล้วครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรามามามาเริ่มจากเริ่มแรกๆก่อนเลยแล้วกันโชว์ได้ไหม
ได้เลย ได้เลยครับ
อ่ะจัดไปโอ้วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาของสาวๆนะได้เห็นน้องปลื้มแก้ผ้า อ่าที่รักจ๋าปิดตาด้วยนะจ๊ะ
โอเค
<laughs> โอเค
เอาเริ่มจากลายแรกอ่าน่าจะเป็นปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ที่ที่ขึ้นมาตรงนี้
ทำไมสักปลาฉลาม
คือจริงๆแล้วเนี่ยชอบปลามาก
อืม
ชอบชอบสัตว์น้ำทุกชนิดเลยแล้วก็ฉลามเนี่ยอันนี้เป็นฉลามหัวค้อนครับ
อ่า ครับผม
คือมันเป็นปลาฉลามที่ตอนเล็กๆอ่ะปลาฉลามหัวค้อนมันจะมีวิธี ล่าเหยื่อของมันคือมันจะกระโดดขึ้นไปแล้วหัวทิ่มสัตว์ลงมามันเป็นปลาชนิดเดียวที่ขึ้นไปกระโดดแล้วเอาเอาเหยื่อมันลงมาในน้ำได้ผมรู้สึกมันเท่มากก็ชอบ
อ๋อเป็นฉลามอยู่ตัวเดียวเลยที่กระโดด
น่าจะพันเดียวนะครับของ
พันเดียว
ครับใช่
ก็คือฉลามหัวค้อนเนี่ย
ใช่ครับหัวมันจะเป็นเหมือนค้อนตัวทีอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันจะใช้ฝั่งหนึ่งอ่ะอึดเหยื่อลงมากิน
อ่า โอเคก็เลยเป็นที่มาของ
อันนั้นเคยดูสารคดีใช่
ฉลามหัวค้อน
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงสักอ่ะลายต่อไป
แล้วต่อไปเป็นนี่ครับ เป็นฟอนต์ตรงนี้ครับ
เขียนว่า
เขียนว่า cellist
เชลลิส
cellist คือคนที่เล่นเชลโล
อ่านักเชลลิส
นัก อ่า cellist ใช่ใช่
เหมือนเปียนิส เหมือนเปียนิส
อะไรประมาณนั้น
คนที่เล่นเปียโน
ใช่อันนี้คือน่าจะบ่งบอกตัวตนของปลื้มว่าจริงๆแล้วปลื้มเป็นนักดนตรี
อ๋อแล้วก็ใส่เออ โอเคอ่ะลายต่อไปเลยครับ
พระเยซูเนี่ยครับ
อ่าพระเยซูทำไมถึงสักพระเยซูครับ
จริงๆอันนี้ความชอบ
เป็นเรื่องของศิลปะล้วน
ความชอบ ใช่มันในส่วนตัวผมนะมันรู้สึกโอสคูอ่ะ
ๆอ่าเข้าใจ
มันรู้สึกถึงความความเก่าความ
อืมอืมอืมมุมมองคุณมองภาพรวมของศิลปะของโอสกูแล้วก็เลยมามาสักในร่างกายก็เลยสักพระเยซู
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็มีมาตรงนี้มาแปะ
อ่า
ป้ายให้มันเป็น compose
อ่า
จริงๆชอบอันนี้เหมือน Spider Web
Spider Web นี่ก็บ่งบอกถึงความเป็นเออ
เป็น original ของความโอสคูมากๆใช่
คุณคุณรู้ไหมว่าทำไมมันถึง Spider Web มันถึงเป็น original ของความเป็น old school อ่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นของอะไรนะทหารเรือหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าใช่ไหม
อ่
ถ้าผมจำไม่ผิด
อันนี้ผมผมไม่ทราบเหมือนกัน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ของทหารเรือใช่ไหมแต่คุณก็เออเออ
ใช่แต่ว่า แล้วก็แต่ว่าทหารเรือเขาจะมีพวกสมอเรืออะไร
เอ
ติด
อ
ตาม รอบๆนี้ด้วย
โอเคอ่ะแล้วก็ฉลามนี่คือมาคู่กันเลย
ครับ
ทางแรกก็มาคู่กันแล้วแล้วก็เป็นมือ shake hand มี
Shake hand
spider web อยู่บนมือด้วยทำไมไอ้ความหมาย
Spider Web ใช่อันนี้คือมิตรภาพครับ
มิตรภาพ
มิตรภาพคือว่าผม
อืม
respect ในมิตรภาพที่ผมมีกับทุกๆคน
โอเค
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ ความจริงใจ
ครับ
ความเอ่อเคารพในตัวคนอื่น
ครับ
มันเป็นความสำคัญ
ดาบทะลุด้านนี้มาด้านนี้
อันนี้เพื่อนออกแบบให้เลย ฟาร์ม
อ่าฟาร์มอ่า Inkaholic เป็นคนออกแบบให้
ใช่ ใช่
ทำไมเราถึงชอบลายนี้
มันยังไม่มีรอยสักไหนที่มันมีความ connect กันระหว่างลายสองลาย
อื
แล้วอันนี้เป็น
ม
มีตัวผมคั่น ซึ่งมันมีความหมายอยู่แต่ว่าผมจำไม่ได้ละ
โอเค
เท่ดี
นี่จะบอกอะไรไหมผม
อ๋อพี่ก็มีเหรอ
ใช่ของผมก็คือดาบด้านนี้ทะลุด้านนี้เหมือนกันแต่ของผมจะมีจะมีกุหลาบเป็นโอสกูอยู่ด้วย
อ่า เดี๋ยวผมจริงๆผมจะเติมเลือดอยู่
เออเออ
เป็นรอยแผล
ผมผมมีใช่ไหมรู้สึกว่าผมจะมีมีเลือดป่ะใช่ไหมเออนั่นแหละโหนี่ไม่มีใครรู้อะดิแน่
มีเลือดอยู่ครับมีเลือดอยู่ <laughs>
<laughs> อ่ะเสร็จปุ๊บมาตอนนี้มาตรงตัวหมดละ
ครับผม
นะมากันที่แขนเอาแขนข้างไหนก่อนดี
อ่าเริ่มจากพ่อแม่ก่อนเลย
อ่ะออกคุณพ่อด้านนู้น
ใช่คุณพ่ออยู่นี้แม่อยู่ฝั่ง
อ่านี่คุณแม่อยู่ฝั่งนี้พอสักพ่อแม่นี้โชว์เลยป่ะ
โชว์เลยเป็นลายเดียวที่สักไปแม่นี่สักมาให้ดูเลย
เออแล้วเขาว่าไง
ลายอื่นก็จะสักมาแล้วก็จะไม่ได้บอกรอเขาเห็นเอง
เออแล้วเขาว่าไง
ใจนึงก็คงอยากจะด่าผมแล้วนะ
เออ
อีกใจนึงมันก็แบบเออเออเออก็ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพราะว่าคุณน่ะพอพอมันสักเป็นโอสกูแล้วมันไม่ใช่ realistic หน้าก็คงจะไม่เป๊ะเหมือนแม่เป๊ะถูกป่ะมันก็ยังมีความเป็นแบบ
ไม่เป๊ะไม่เป๊ะครับครับ
old look ของมันอยู่อ่ะใช่ไหมเออ
ใช่ ผมผมบีบช่างว่าผมอยากได้ยังให้มันเป็นโอสคูอยู่เขาก็เติมดอกไม้เติมอะไรตรงนี้ไปเส้นก็ยังเป็นความโอสคูอยู่
อืมอืม โอเค อ่ะด้านนั้นก็คือคุณพ่อ
ใช่คุณพ่อ
หล่อเลยยิ้ม happy มีความสุข
หน้าผมเหมือนพ่อไหม
ก็เหมือนนะเออเหมือนพ่อเหมือนพ่อใช่ใช่อ่ะแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า
เหมือนนะมีแต่คนบอกเหมือน ตรงนี้ชื่อพ่อครับนุกูล
ชื่อนุกูลพ่อคุณพ่อนุกูลนะอันนี้คุณแม่ชื่อคุณแม่สิริพันธ์
ใช่ครับ ใช่ครับสิริพันธ์ ครับ
นะครับโอเค
นี่ก็หมายถึงแม่ครับ
อืม
หัวใจ
นี่ถ้าเป็นแต่ว่าสมัยเด็กๆนี่ไปไปสักชื่อพ่อชื่อแม่ไม่ได้นะฮะ
มันเป็นลังใช่ไหม
แม่งเจอล้อ
เจอเหรอ
<laughs> รุ่นผมที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่นี่โอ้โหมันเป็นอะไรกันวะเด็กไทยไม่รู้มึงนอกมันเป็นกันเปล่าวะรุ่นไออาร์มไอวาเป็นเปล่าล้อชื่อพ่อชื่อ ยัง ชื่อพ่อชื่อแม่ก็โดนล้อกันอยู่ที่รักอะ นี่ผู้หญิงเขาก็ล้อเหรอชื่อพ่อชื่อแม่เนี่ย
ไม่รู้ล้อทำไม
เรียก
<laughs> ฮะ
เออใช่เรียกชื่อพ่อชื่อแม่แทนชื่อเล่น
มันมันเป็นเฉพาะคนไทยเปล่าวะหรือว่าต่างชาติมันก็เป็นวะเออมันเป็นแล้วชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันเอาเอามาตอนนี้เอามา
ต่อไปนกแล้วกันครับนกนี่เป็นความหมายของอิสรภาพ
อืม
ผมโตขึ้นมาจนผมมีอิสรภาพแล้ว
อืม
แปะไว้บนตัว
ก็เลยบอกตอนนี้กูมีอิสรภาพแล้วก็สักนกไว้โอเคครับผม
ใช่ ใช่ อันนี้ดีไซน์นี้ให้ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งคือมีคนออกแบบให้ ช่างต่างประเทศครับ
อ๋อเดี๋ยวกันนะเขาออกแบบให้หรือเขาสักให้ด้วย
เขาสั่งให้ด้วยครับ
อ๋อ ไม่ทราบที่ไหนฮะ
ตอนนั้นไปที่โอไฮโอครับจำชื่อร้านไม่ได้แล้วปื้มมีเพื่อนสนิทอยู่ที่นั่นแล้วเขาเป็นพี่ชายของของเพื่อนสนิทปื้มอะไรเงี้ย
เออ เป็นฝรั่ง
ใช่แล้วสนิทกันมากจนเขาแบบว่าขอสักให้หน่อย
เออ อ๋อเหรอตอนนั้นก็คือกะไปสักไหมหรือไม่ตอนแรกกะไปเที่ยวเฉย
ใช่ ตอนแรกกลับไปเที่ยวเฉยครับ
ก็เลยได้รอยสักมา
ใช่
โอเคก็คือก็คือก็คือรอยนี้นี่เอง
นี่วาดวาดสดบนเหมือน freehand นะครับใช่ครับ
เป็น freehand เลยนะอ่าสวยเพราะปกติแล้วต้องบอกไว้ก่อนว่าสักสไตล์โอสกูเนี่ยจะไม่จะไม่วาดสดนะจะไม่เป็น
ครับ
freehand ส่วนใหญ่แล้วก็เป็น
ใช่
stencil แล้วก็
ใช่
ใช้แปะลายเอานะครับผม
ใช่ สองรูปนี้เลย
พร้อมกันไหม
เพราะว่าบอกเขาเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าปื้มชอบปลาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็เลยวาดรูปปลาให้อีกรูปหนึ่ง
เอ้ยน่ารักอ่ะนี่มันคือปลาอะไรอ่ะ
อืม ผมก็ไม่รู้ปลาอะไรเขาเหมือนกัน
เอ้ยแต่น่ารัก
น่ารักน่ารัก
เออน่ารักเลยอ่ะ
ปากจูด้วย
เออ หน้าเหมือนปลาปลากระเป้า
อ่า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 
เออหน้าเหมือนปลาปลากระเป้าใช่ใช่
แต่ปลามีเกล็ด แต่ยังมีความโอสคูมากเลยผมชอบ
ทำไมคุณถึงบอกเขาทำไมถึงเลือกสองลายนี้อ่ะไอ้เลือกอันนี้ก็เข้าใจได้คุณชอบปลา
อ่าฮะ ลายนี้ผมบอกเขาว่าถ้าจะสักให้เนี่ยขออะไรก็ได้ที่มันเต็มแขนตัวนี้ไปเลย แล้วก็เขาบอกว่าที่ใส่งูไปเนี่ยเพราะงูมันเลื้อยมันเลื้อยใช่ไหมแล้วมันไปได้หมด
อ๋อ อืม
มันไม่ได้เป็นแท่งตรงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเลยจัดรูปนี้มาให้
อืมนี่มัน งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวกุชชี่เบลใช่ป่าวะ
ยู ทีเอล ไม่ใช่
โอเคสีแม่งได้อยู่
โอเค
อ่ะโอเคแล้วต่อมา
โอเคมาถึงเสือดำ
อ่า
เห็นไหมฮะ
โอเค
จริงๆผมยกให้มันเป็นสัตว์แห่งความยุติธรรมไปแล้ว
เพราะว่าแต่มีเพิ่งมีคนฆ่าเขาไปนะ
ใช่
ยุติธรรมไหม
นั่นน่ะสิพี่
<laughs> โอเคต่อ
ผมนั่นแหละเรื่องเพราะเรื่องนั้นแหละผมก็เลยแบบ
เออ อ๋อก็เลยสัก
อืม
อ๋อนี่เพราะเรื่องนั้นเลยเลยตัดสินใจสักเสือดำไว้
ใช่ ผมว่ามันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวก่อน ให้มาอยู่กับผมก็ได้อันนี้เพิ่งสักเลยกำลัง healing อยู่
อืมอืมอ่ะทำไมถึงสักลายนี้
คือจริงๆแล้ว
ลายอะไรอ่ะ
มันเป็นดอกชบาครับ
อ่า
แต่ยังโอสคูอยู่นะฮะ
โอสกูทำไมต้องเป็นชบา
จริงๆดอกชบาเป็นความชอบส่วนตัวแต่ว่าจริงๆแล้วความหมายคือปุ้มอยากจะบอกว่าครอบครัวปุ้มอะครับชอบชอบในการที่จะปลูกต้นไม้จัดสวนจัดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นกิจกรรมถ้าจะเป็นอย่างเดียวที่เราทำกันทุกๆ
ครับ อ๋อ อ๋อ
weekend นะครับ
อ๋อน่ารักว่ะ
แล้วเป็นเวลาเดียวที่ได้อยู่ด้วยกันนอกจากการกินข้าวนะ
เออ
และได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยปุ้มรู้สึกว่าปุ้มชอบช่วงเวลาที่แบบเราได้จัดสวนจัดต้นไม้ด้วยกันอะไรเงี้ย
โอ้โหเขามีความเป็น family นะ
ปุ้มเลยแบบว่าเออเก็บไว้
ห่างต่างกับพี่เลยเมียพี่ชอบมากเอะอะก็ชวนไปไปซื้อต้นไม้ไหม
<laughs>
พี่ก็ไม่ว่างตลอด <laughs> เอามาครั้งนี้
อันนี้เป็นสัญลักษณ์เอาเป็นรูปนางพยาบาลนะครับ
นางพยาบาลทำไมต้องเป็นนางพยาบาลฮะ
คือปุ้มอยากบอกว่าปุ้มปุ้มเป็นคนที่ ชอบดูแลคนอื่นไม่ว่าจะใครทุกคนในชีวิต
เย
อะไรอ้ย่างเงี้ยครับ ปุ้มอยากจะเป็นคนที่ดูแลเขา
โอ้โหคุณเลย
มากกว่า
สักนางพยาบาล
ครับไม่ว่าจะเพื่อนจะพ่อแม่จะแฟนจะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยเป็นคนชอบดูแลด้วย
ใช่ใช่
ก็เลยสักภาพนางพยาบาลเอาไว้
ใช่สัญลักษณ์ของการเอ่อช่วยเหลือคน
ไม่เอาไม่เอาบุรุษพยาบาลนะ
อันนี้มันเท่กว่า
อันนี้ไม่ใช่ว่ะโอเคเข้าใจได้อ่ะ
<laughs> มังกรนี่เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ
ทำไมมังกร
มังกรพี่
ใช่แล้วพี่ก็รู้ว่าเป็นมังกรอย่างพี่ทำไมต้องมังมังมังกร
คิดอะไรไม่ออกแต่ตรงนี้มันโล่งมากคือด้วยความที่มันเป็นเอ่อเป็นข้อพับอะครับ
เออ อืม ครับ
มันเลยวางยากนิดนึงผมเลยต้องการให้มันเลื้อยขึ้นไปนี้เลย
อืม อ๋อ
ตอนแรกก็จะงูแต่ตรงนี้ก็มีงูแล้วเอามังกรดีกว่าใช่
อ๋อก็เลยเอามังกรโอเคได้
ก็ spider web ไว้ตรงนี้
อืมอืมอืมอ่ะกะโหลก
กะโหลกนี้เป็น คือปื้มชอบหนังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง The Wild One นะครับ
The Wild One
ตอนนั้นมาร์ลอนแบรนโดเป็นพระเอกที่มันจะเป็นหนังสมัยก่อน
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์เหรอแก๊งสเตอร์
ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่เสื้อแจ็คเก็ตเขาจะมีรูปนี้อยู่
เออเออเออ อ
เท่มากชอบ
ื ม
ข้างหลังจะเป็นรูปนี้ครับ
ข้างหลังคุณนะนะ
ไม่หลังหลังเสื้อกั๊กเสื้อแจ็คเก็ตใช่เป็นรูปนี้
อ๋ออ๋อหลังเสื้อกั๊กเขาก็จะเป็นรูปนี้ โอเคแล้วก็เมื่อกี้เห็นหลบหลบอยู่ข้างใต้นี้เออ
ใช่ อันนี้เป็นต่อมาจากมังกรครับ
อ๋ออ๋อขามังกรโอเคโอเคอ่ะไหนดูข้างหลังมีไหมฮะ
ใช่ขามังกร ข้างหลังนี้เป็น เอ่อ อะไรนะเครื่องเล่น
เครื่องเล่นแผ่นเสียง
เครื่องเล่นแผ่นเสียงกับกล้อง twin lens
อ๋อมีกล้องกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงเราเป็นคนเล่นกล้องด้วยป่ะ
ใช่ ใช่ครับ พ่อเล่นอันนี้ก็มีความหมาย อย่างหนึ่งคือที่ชอบเพราะว่า
ครับ
สมัยตอนเด็กๆมุมเปิดเปิดรูปตัวเองดู
อืมอืม
พ่อถ่ายไว้
อืม
พ่อก็บอกว่ารูปเนี้ยพ่อเคยส่งไปประกวดถ่ายรูปเราเนี่ยถ่ายรูปปลื้มตอนเด็กๆแล้วส่งไปประกวดแล้วได้รางวัลมา
เออ
ก็มีความรู้สึกว่าเป็นได้รางวัลเป็นกล้องฟิล์มอะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่เป็นกล้องฟิล์ม
อืมอืมอืม อืม
รู้สึกว่าเออดีใจอะที่พ่อเลือกที่จะถ่ายรูปเราเพื่อเอาไปประกวดใช่
เอาไปประกวดโอ้โหนี่รักพ่อแม่มากเลยนะเนี่ย
มีความหมาย รักพ่อแม่มากครับใช่
คิดถึงพ่อแม่ไหม
คิดถึงแต่ว่าไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยบอกเขานะ
เฮ้ยอย่าร้องไห้ อย่าร้องอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เออ
<laughs> ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง อันนี้เป็นไอ้เครื่องเล่นแผ่นเสียงครับเป็น
ครับ
น่าจะเป็นของเก่าชิ้นแรก
อืม
คือเมื่อก่อนปื้มจะไม่ไม่เคยสนใจของเก่าอะไรเงี้ยแล้วพ่ออยู่ดีพ่อซื้อเนี่ยสิ่งนี้เข้ามาในบ้านแล้วรู้สึกว่าโหของเก่ามันมันสวยมากเลยอะ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้ปื้มชอบความเก่าความทุกอย่างที่มันเก่า
อื
แล้วก็
ม
ชอบการแต่งตัวชอบรอยสักอะไรที่มันเก่าๆอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ สไตล์คุณอืม ผมผมกำลังจะถามคุณคำถามต่อไปเลยว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะตัดสินใจ
ครับ
plan ตัวเองที่จะสักโอ s กูแนวโอ s กูไว้
สำหรับปื้มนะโอซาคูมันมันไม่น่าจะเก่าไปกว่านี้อีกแล้วครับมันมันน่าจะอ่าเขาเรียกอะไรอมตะไปแล้วมันไม่เก่ามันไม่มันอยู่ไปได้ตลอดนะครับ
อืม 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 อืมอืมโอเค
ใช่
เยี่ยมมากตัวตนชัดเจน
ใช่ครับ
คือปกติก็เวลาไปคุยกับแขกรับเชิญก็จะบอกเอ้ยมีอะไรจะฝากบอกแฟนๆทางบ้านแต่ผมไม่เอาผมเปลี่ยนนะ
อืม
มีอะไรจะบอกคุณพ่อคุณแม่คุณแม่เห็นบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกความในใจของตัวเองกับที่บ้านสักเท่าไหร่เทปนี้อยากให้คุณเนี่ยได้บอกความในใจของคุณนะความรู้สึกของคุณเพราะผมดูแล้วคุณเป็นแบบ
อืม
Family Man Family Man น่ะเป็นคนที่คิดถึงครอบครัวกิจกรรมต่างๆอ่ะมีอะไรฝากบอกคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ก็อย่าโกรธแล้วกันครับเพิ่งไปสักมาเพิ่ม แต่เดี๋ยวพ่อน่าจะเห็นเร็วๆนี้แหละครับ
เออเออเออแล้วอะไรอีก
ก็นั่นแหละครับอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วพ่อกับแม่ที่สักไว้เนี่ยคืออยากให้เราไปไหนด้วยกันทุกที่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันอย่างเงี้ยก็มีนอกจากปลูกต้นไม้เราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันเลยนะ
อืม อืม อ๋อ
ก็ เนี่ยแหละก็เตือนใจไปด้วยว่าเราทำอะไรพ่อแม่เราอยู่ข้างๆเขาเห็นเราอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็อยากบอกว่านั่นแหละคิดถึงพ่อแม่ตลอด
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยเฮ้ยนี่เมียผมชมใหญ่เลย เอาขอให้เมียบอกแล้วป่ะขอให้พี่ได้สักครึ่งหนึ่งของน้องเขาก็พอละ
ดูแลพี่บ้างสิ ปลื้มอยากจะเป็นคนชอบดูแลคนอื่นนะ
โอ้ปลื้มหันไปแล้วบอกอีแก่
ดูแลแม่บ้างนะ
เทปนี้สนุกสนานมากนะฮะมันมันมันแปลกมากเลยคือเทปนี้น้องมาอยู่กับการเปิดหัวด้วยความทรงจำของผมเพราะว่าผมเองอ่ะผมไม่ได้มาย่านนี้หลายสิบปีมากแล้วมันก็มันก็เปลี่ยนไปอ่ะ
ครับ
แล้วผมก็มีความรู้สึกเฮ้ยผมแม่งได้กลับมาในที่ที่ผมแบบอยู่มาตั้งแต่เกิดจนถึงป ห้า
อ๋อตรงนี้คือพี่อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่อ๋อ
ใช่พี่อยู่ตรงนี้คือตึกติดกันเลยพี่อยู่ที่เนี้ยมาตั้งแต่เกิดมาจนถึงป
อ๋อโอเค
ห้า พี่อยู่ที่นี่มาโดยตลอดเลยแล้วผมไม่ได้กลับมาในย่านนี้ประมาณสักยี่สิบปีอ่ะหรือมากกว่านั้นอ่ะ
ยี่สิบปีนั้นผมยังไม่เคยมาเชียงใหม่เลยมั้งครับ
นานกว่ายี่สิบอีกนะ
นานกว่าอีกนะ
นานกว่ายี่สิบมากๆเลยแล้วก็แบบเออวันนี้ก็ดีใจนะได้มีโอกาสได้มาที่นี่แล้วก็มาพูดคุยกับน้องเองและน้องก็พูดถึงเรื่องราวของครอบครัวของน้องเฮ้ยวันนี้แม่งใช้ได้ว่ะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe แล้วก็ติดตามน้องเขาด้วยน่ารักมากเลย
ได้ครับ ก็ IG Low Stinger Cherry ครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างล่างแล้วก็ผลงานตอนนี้ก็มี
อ่า
เอ็ม วี ของ Sweet Mullet ครับเพลงใหม่เอ่อชีวิตหลังเอ่ยคำลาก็มี Body Slam เอ่อไม่แก่ตายครับ
อ่า
featuring กับ Joey Boy
อ๋อ
ครับ
โอ้โหเล่นนี่เล่น
แล้วก็มีอีกมากมาย
เอ็ม วี บอดี้สแลมเลยเหรอโอ้โห
ใช่
สุดยอดเว้ยผมชอบวงนี้มากเลยพยายามเข้าไปสนิทเขาอยากเล่นบ้างแต่เขาไม่เห็นเขาชวนเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถึงคิวพี่
โอ้โห อยากเล่นบ้างอ่ะ
ถ้าแบบพี่ปอเล่น เอ็ม วี บอดี้สแลมนี่คนเป็นหมดเลย ให้เราผ่านงานบอดี้สแลม
เป็นคุณปู่ของผมอีกทีกันมั้งครับนั่นเพลงนั้น
โอ้แก่ไปมั้งมึง นี่ยังมีคนวันก่อนมาทักผมอันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตหรือว่ามามาทำอะไรคะ
เขาคิดว่าเป็น
ไอ้ชัด
<laughs> ชัด
ไอ้สัตว์ชัด โอเค
แต่เหมือนอยู่เหมือนอยู่
เออเออเอออ่ะโอเคแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นล่ะฮะ
เอ่อก็มีถ่ายแบบทั่วไปครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นดนตรีก็จะส่วนใหญ่จะเล่นในศูนย์วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวฝากติดตามได้
ครับ อืมโอ้โห โอเคสุดยอดจริงๆเป็นคนที่ ครบรสนะครบรสครบรสเออเออเอออ่ะเอามามีโอกาสมาเลียชิมหน่อยที่ครบรสหรือเปล่า อ่ะโอเคช่วงนี้ไปกันก่อนนะขอบคุณมากนะเป้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับสุดยอด
ได้ครับ ผมมากครับผมครับผมครับ